สวัสดีครับ ผมชื่อธันวานะครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือตกน้ำกันนะครับ โทรศัพท์มือถือในปัจจุบันบางรุ่นเนี่ยเขาบอกว่ากันน้ำได้นะครับ แต่ผมขอเตือนไว้เลยนะ ผมจับมือถือมาเป็นหลายพันรุ่นแล้วนะครับ เป็นหมื่นรุ่นแล้ว หมายถึงเป็นหมื่นเครื่องนะ โอเค ไม่มีมือถือรุ่นไหนที่กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่องนี้เป็น ไอโฟน สิบเอ็ด เดี๋ยวให้ดูอะไร เห็นน้ำเข้าไหมครับ ตรงนี้ อ่า จริงๆแล้วน้ำมันเข้าบริเวณกล้องหน้าด้วยนะ ถ่ายกล้องหน้านี่มัวเลย แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยเช็ดออกแล้ว ตอนนี้กำลังจะเช็ดด้านหลังนะครับ นี่ เห็นคราบน้ำไหมครับ ที่อยู่ด้านหลัง เนี่ยคราบน้ำ บอกไว้เลยว่าไม่มีมือถือรุ่นไหนกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่บอกไว้เลยนะ โทรศัพท์มือถือนะครับ ตกแรงยังไงก็แตก หล่นโดนน้ำยังไงน้ำก็เข้านะครับ จำไว้เลย พวกที่กันน้ำนะครับ เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ฉุกเฉินนะ อย่าไปลงเล่นน้ำครับ ไม่งั้นน้ำจะเข้า อ่ะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เห็นละอองน้ำไหมครับที่เข้าไป อ่า โอเคครับ ฝากไว้ ฝากไว้นะ เตือนไว้ ทางที่ดีอย่าเอามือถือไปโดนน้ำนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ